ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง มาคุยกันหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะพี่น้อง มินนี่เข่าอยู่ ชุด 10 หน่วยล่างจับคู่เนาะค่ะ ประกบคู่ แต่ของ เซียนสารคามเข่าแต่เด่น2นะคะ โอ้บ่แมนอันนี้มัน นะคะ ของแอดจิตนี่เข่าตั้งแต่เด่น4นะคะ เข่าแต่เด่น4แล้วก็ ของ ใบแนวทางเก่าแอดจะบ่ลงแต่ สูตร10หน่วยนี่ต้องเอาลงเพราะว่ามันเป็นชุดประกบเนาะค่ะ มันเป็นชุดประกบ ของเซียนสารคามเขาเด่น2แมนอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจับ2825นะคะ น้องตาหลุดจับ5จับ6นะคะ แอดจับเก่าจับ4เขาเด่น4อยู่เนาะค่ะ นะคะ สำหรับชุดที่แอดจะเอามาลงให้พี่น้อง มื้อนี้นะคะ ก็คือ สูตร 10 เป็น 10 หน่วยเป็นหน่วยแอด จริงๆแอดเฮ็ดออกมาหลายอยู่ค่ะ มันชนกันหลายสูตรนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกสูตรหลัก10เดินดีหลายสูตรอยู่ค่ะพี่น้อง จะเอาออกมาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มันจะเดินให้ต่อบ่ นะคะสำหรับชุดนี้มันก็เข้ามาหลายมือแล้ว แอดบอก FC พี่น้องในกลุ่มว่า เบิ่งซะก่อนเด้อมันเข้ามาหลายมือแล้วนะคะ ก็สิพากันเบิ่งซื่อๆอีหลีนั่นล่ะค่ะมิดๆอยู่เนาะค่ะ กันไปเข้าอีหลีซะมันเข้าหลายมือแล้วลาวพัฒนานี่เข้าฮอด2 4 5มื้อนี่มันหลายแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ถือว่าเข้าคักแล้วนะ <laughs> เนาะค่ะ แอดก็เลยย้านพี่น้องเสียเงินเนาะแอดก็เลย บอกว่า เบิ่งซะเด้อมื้อนี้บ่ต้องอุ้ยหมดนะคะ บ่ต้องตามก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะพันออกจ่อยนะคะ ย้านเสียเงินมันเข้าหลายมือแล้วเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เฮาไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แอดเองก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะแต่ละแนวทางก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะส่วนจะมาหรือบ่มานั่นขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนาของแอดนำเนาะค่ะ ว่า สามารถจะพาพี่พน้องไปสู่ ฝันนั่นได้บ่นะคะ ค่ะเอาเบิ่งแล้วขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ขออนุญาตเอาออกนะคะ ไปเบิ่งสูตรที่แอดจับมื้อนี้นะคะ จริงๆแล้วมันลงแต่หลายมื้อแล้วเด้เนาะค่ะพี่น้องอยู่ทางช่องมีพี่น้องเบิ่งเห็นหลายอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าแอดลงไว้แต่พุ่นเพิ่นมาหยุดซะแอดก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะหยุดเนาะค่ะ เห็น FC ผู้หนึ่งเขามาคอมเมนต์บอกว่าลาวพัฒนาจะไปออกวันที่9ได้แอดว่าซั่นเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ มีหยังก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อพี่น้องดีมากเลยนะคะ ผลออกอยู่ที่นะคะ764เนาะค่ะ271โอ้เกือบมันแตกบนรางเนาะพี่น้อง นะคะ เกือบเป็นเข่าบนรางให้พี่น้องพูดตามเนาะนะคะ เฉพาะล่างเด้อค่ะพี่น้อง เข้าที่42ล่างเน้นๆเลยค่ะ เข้ามาหลายมือแล้วนะคะหาถ้ารวมมือนี้น้ำจะเป็นมือที่5นะคะ แอดกะเลยอากากากลัวๆเพราะว่าแนวทางลาวพัฒนานี่มันค่อนข้างจะ หลุดง่ายนะคะค่อนข้างจะหลุดง่าย แอดก็เลย เว้าเป็น2ช่อย3ช่อย ย่านพี่น้องเสียเงินนำเนาะค่ะ ลาวพัฒนานะคะ เข้าที่42นะคะ เข้าที่42โอ้สมมติเข้า71นำเนาะพี่น้องเนาะ เอา กิเลสมนุษย์เนาะเข้า42เราก็อยากได้71ให้พี่น้องอีกเนาะ นะคะ ส่วนหลัก10เข่าหลักหน่วยเข่าสถิติมันเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่า มันเข่าจังใดเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาใบนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะนะคะแอดจะลงให้แบบนี้อีกเนาะค่ะไปดูที่หลัก10นะคะ หลัก10เฉพาะล่างเด้อค่ะพี่น้องนะคะเฉพาะล่าง นี่แหละค่ะพี่น้องแอดเฮ็ดมามือแรกก็ได้6 8 9ก็เข้าอยู่ที่6ล่างหลัก10งวดถัดมา790ก็เข้าอยู่ที่9หลัก10งวดถัดมาก็4 6 7ก็เข้าที่หลัก10ที่43งวดถัดมาก็เฮ็ดได้790ก็เข้าที่94ก็ประกบคู่ก็ได้เบิดทุกคู่นะคะ งวดถัดมางวดมือวังหันว่าเป็นถัดมานะคะอันนี้งวดใหม่แอดเฮ็ดไว้แล้ว งวดถัดมาได้งวดมือวังหันน่ะได้4 6 7เนาะค่ะ หลัก10มาทั้ง2ตัวค่ะพี่น้องนะคะหลัก10มาทั้ง4มาทั้ง7เป็นหลัก10นำกันเลยนะคะ ก็ เอามือรุดก็รุดคักแน่เด้พี่น้องนะคะ ลาวพัฒนาก็ได้เนาะค่ะ ค่ะหลัก10มานำกันทั้ง4ทั้ง7นะคะไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่แอดเฮ็ดวิธีทำไว้แล้วนะคะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องบวกตามนี้ตาแอดบ่เห็นหงปานใดยามมื้อคืนเนาะค่ะ บางเทื่อแอดบวกผิด นี่แหละค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องแอดเฮ็ดยามมื้อคืนตอนนี้นะคะหลังหวยลาวออกนะคะ บ่ปานใดตาบ่เห็นหงนะคะแคปเอาแล้วพี่น้องไปบวกเด้อค่ะว่าถูกบ่ นะคะ แอดบวกแล้ว2รอบ3รอบแล้วล่ะค่ะแต่ตอนนี้ตาบ่ค่อยเห็นหงปานใดนะคะตาบ่ค่อยเห็นหงปานใดที่มาของ1 3 4ที่หลัก10ล่างเนาะค่ะ บ่ปานใดเด้ค่ะพี่น้องตามันอยู่กับกระดาษขาวหลายแต่ใดบุนะคะเป็นทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือเท่านั่นละเนาะค่ะไปเบิ่งหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องยามคืนก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ ค่ะหลักหน่วยเฉพาะหน่วยล่าง685ได้ที่8หน่วยล่าง547ได้ที่5ที่หน่วยล่างมาหน่วยทั้งล่างทั้ง10เลยดิค่ะ103มาที่3หน่วยล่าง547มาที่4หน่วยล่าง092มาที่2หน่วยล่างพร้อมนะคะ หน่วยล่าง กระถือ นะคะ ที่นี่นะคะงวดนี้เนาะค่ะวิธีคิดวิธีทำไปเบิ่งเลยค่ะที่มาของ092เฮ็ดจังใด นะคะ เฮ็ดจังใดพี่น้อง เนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาวิธีคิดวิธีทำนะคะ ค่ะแคปเอาแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาไปเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ นะคะ เด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาเบิ่งไปนำกัน มือแรกเข้าที่10หน่วย68เข้าที่68 9 5 19หน่วย5เข้าที่95งวดถัดมา4หลัก10 3หลักหน่วยเข้าที่43งวดถัดมา9หลัก10 4หลักหน่วยเข้าที่94ออกวักหนึ่งหันเนาะค่ะหลัก10 4หลักหน่วย2เข้าที่42นะคะส่วน7ก็ไปหลัก10ล่างบนอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะนี่คือชุดประกบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดจะ จับคู่ให้เลยเนาะค่ะ จับคู่ลงให้เลย นะคะ สรุปคู่ชุดให้เลยนะคะขออนุญาตเอาใบนี้ออกก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เอาตื่นอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะอยู่หน้าพี่น้อง นะคะ9 9คู่ล่างเน้นๆเนาะค่ะซื้อเพิ่น บ่เห็นหงพี่น้องคำมาซ้ำนี่ เจิดไปใส่แน่เนาะตัวหนังสือก็ได้เนาะค่ะ นะคะ 9 คู่ล่างเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ นะคะ ภาษาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อุปกรณ์ความพร้อมเฮากับบ่หลายดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะภาษาเบิ่งซอยแอดก่อนเด้อค่ะ ค่ะหลัก10 1 3 4เนาะค่ะพี่น้อง10 19แอดบ่เห็นหงอีหลีได้พี่น้องย่ำคืนจังสีซ้ำนี่ละพ่อไล่ๆ12เนาะค่ะ แล้วก็ หลัก3บ้างพี่น้อง30 39 32เนาะค่ะ เจิดไปใส่ก็ขอให้มันออกเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตั้งแต่เลข เป๊ะคือมื้อนี้เนาะค่ะเจิดฝ่ายเจิดขวากับยาเนาะค่ะ นะคะ4บัดนี้พี่น้อง40 49 42เอาจะมาอีกบ่ ไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะเฮ็ดไปตามสูตร กะ นี่คือชุดสรุปเนาะค่ะที่แอดสรุปให้พี่น้องแล้วเด้อค่ะ นะคะ พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ นะคะ9คู่ล่างเน้นๆลาวพัฒนาเนาะค่ะ กะที่ผ่านมามันก็บ่ได้ออกตัวกลับเด้พี่น้องแต่พี่น้องผู้มีทุนกะกลับไว้นำแน่มันบ่มีอีหยังแน่นอนเด้ค่ะ นะคะที่ผ่านมาก็บ่ทันได้ออกตัวกลับแต่อย่าสลาใจเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดพอมีทุนกะกลับไว้นำแน่เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะแอดลงต่อของ วันที่หยังล่ะพี่น้องบัดนี้แอดบ่ได้ลงวันที่ให้เลยบัดนี้มื้อนี้วันที่19เนาะค่ะตรงกับวันศุกร์19 20 21เนาะค่ะพี่น้อง19 20 21 22เนาะค่ะ22 ค่ะ พี่น้อง 22 เมษา 67 เนาะค่ะ เขียนใส่ข้างล่างนี่ล่ะ ไผบอกเทิงๆ กัน แอดเขียนเต็มหมดแล้วเนาะ เอา มันสิบ่ฮู้จักมื้อจักเว็นเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ